รูดหมอจำ
ปกติขายที่ไหนเนี่ยพ่อค้า
ฮะ
ปกติขายที่ไหน
ขายตามหมู่บ้าน
ตามหมู่บ้านที่โรงเรียนแล้วก็
ตามหมู่บ้าน
ที่
ในเขตไหน
เขตเมื่อก่อนอยู่อำเภอสำโรงอุบลราชธานี
เมื่อก่อนอยู่สำโรงตอนนี้
อันนี้สาขาสองสาขาสอง
ตอนนี้อยู่ศรีสะเกษ
สาขาสองอยู่ที่ศรีสะเกษบ้านคอเยอร์
บ้านโพนค้ออำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษอร่อยไหมคุณชัชวาล
อร่อย
ไม้ละเท่าไหร่
ถ้ามีเผื่อมีกองยาวก็หยุดขาย
ไอ้ยาวๆเนี่ยไม้ละ 10อันนี้ไม้ละ5
ไม้ละ5โอ้โห
ก็มีเผือกสตรอเบอรี่ถั่วดำช็อกโกแลตหรือว่าใบเตยอาสยาม
อืมอืม มีเบอร์ติดต่อไหมเนี่ย
เบอร์ต่อก็ 0943758706 ติดต่อได้ที่นี่ที่เดียวที่
บ้านพล
นี่ละที่เก๋บางมวลนี่แหละครับผม
อ่า
ให้ฟรีๆมาเลยโคศกนี่ให้กินแบบแท่งยาวๆมาเลยทั้งไงทั้งยาว
ว อ่า วันนี้ ใจดีมาเลี้ยงไอติม
ผมเอาซ่องมาให้เลยบ่ท่านได้กินข้าวแป้งให้ผมกิน
ในงบประมาณ 200 บาท อ่า ในงบประมาณ 200บาทเท่านั้น
ท่านว่าผมกินหรือยัง ได้ครับ
เลี้ยงฟรีครับวันนี้
นั่นกินกับท่านเลยครับท่าน
เลี้ยงฟรีเลี้ยงฟรี
ก็มีอันนี้ช็อกโกแลตครับทั้งใหญ่ทั้งยาวแข็งอยู่มือ
อืม อ
กัดเป็ดืดีกัดเป็ดโบดีกัดละลาย
ม อืม
<laughs>